สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fantasy นะครับแบบนี้เป็น map ที่คนไทยทำขึ้นนะครับ บอกได้เลยว่าก็แอบดีนะครับแอบดีแอบดีในบางส่วน แล้วก็หลายอย่างที่พูดไปในไลฟ์นะครับ หรือว่าบ่นไปเนี่ยตอนที่ไลฟ์อยู่ก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอย่างที่ตอนนั้นพูดจริงๆนะครับ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกมันก็สนุกดี เนื่องจากว่าหลายๆ map ตอนนี้นะครับในแบบพวก Tower Defense นะ มันก็จะมีในด้านของของฟรีที่เยอะเกินไปนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่า อย่าง map Anime Last Stand อ่ะพูดนี้แล้วกันเรายกตัวอย่างมาเลยนะครับ เนื่องจากว่า ในหลายๆ map ที่เขาเปิดช่วงนี้นะครับ จะเป็น map ที่ แจกของเยอะแบบเวอร์เลยนะครับ เพราะว่าต้องการจะดึงคนมากเกินไปนั่นเอง โดยที่ลืมนึกถึงว่าในระยะยาวยิ่งมีคนเยอะ ยิ่งแจกของเยอะคนเล่นเวลาพอเราไม่แจกแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คนเล่นลดนั่นเอง แต่ว่าแบบนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาขี้เกียจแจกหรืออะไรนะครับ ก็ ในด้านของภาพหรือว่าแบบพวกเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับ มันคงจะสู้แบบที่เขามีทุนสร้างมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ มีทีมงานที่เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อเสียที่พี่ไม่ค่อยชอบแบบนี้อย่างเดียวเลยก็คือช่วงที่เขาปล่อยให้ test นะครับเขาดูจะไม่ค่อยสนใจ map เท่าไหร่เนาะสำหรับ dev ที่เป็นคนไทยนะ แต่พอหลังๆมาก็ดูเขาน่าจะเตรียมอัปเดตอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็เอาเป็นว่าเราเอามาเล่นฆ่าเวลารอ map อื่นก็ได้นะครับ แต่ก็สนุกดีนะ map นี้นะครับบอกเลยว่าสนุก ส่วนตัวติดอยู่นะครับ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามันเล่นได้แบบชิลๆแล้ว เพราะว่าตอนแรกเนี่ยบ่นยาวๆเลยในไลฟ์นะครับว่ามี bug นู่น bug นี่นะครับ ตัวละครก็ไม่ดีภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่พอเล่นไปเล่นมา ระบบ gameplay มันดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันดียังไงนะใครที่เคยลองเล่น AA มาจะชอบแบบนี้นะครับสำหรับส่วนตัวนะ ถึงภาพมันจะไม่สวยเท่านะครับ หรือว่าเอฟเฟกต์ตัวละครมันจะไม่ดีเท่าเนี่ย พวกโมเดลตัวละครจะไม่ดีเท่า AA แต่ว่า ส่วนตัวแล้วคิดว่าระบบ gameplay หรือว่าช่วงเล่นเล่นแบบเนี้ยมันจะยากพอๆกันนะครับ หลายๆ คนคงจะไปติดรูปแบบ gameplay ที่มันเล่นง่ายๆนะครับ เอ้ยมีโค้ดแจกนู่นแจกนี่แจกเยอะๆ จนติดการเล่นง่ายไปแล้วนะครับ พอมาเล่นแบบเนี้ยของมันน้อยนะครับ เริ่มต้นที่เป็นเหมือน starter อ่ะคล้ายๆแพ็ค starter มันน้อย เนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยแจกอะไรเท่าไหร่นะครับ นอกจากโค้ดที่ให้เพชรมา ตอนนี้ก็แจกเยอะแล้วนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวพี่รวมโค้ดมาให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแบบ Anime Fantasy เนาะ นี่นะครับระบบ gameplay ก็จะเหมือน Tower Defense ทั่วไปเลย แต่ว่าจากที่พี่ลองไปเล่นมานะครับ ถ้าเล่นให้เห็นภาพจริงๆ ต้องไปลง raid แต่ว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาก็มาเล่นในนี้ให้ดูแล้วกันนะครับตัวละครที่เราใช้เล่นพวก story เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ระดับ Epic หรือ Legend ก็ได้ แต่พอไปลองเล่น raid แล้วคนละระดับกันเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเลือดมอนใน story เนี่ยน้อยนะครับ ถือว่าน้อยนะ อันนี้ Nightmare เลยนะครับ ถึงจะเป็น act แรก ๆ ก็เถอะว่ามันควรจะยากกว่านี้สักนิดนึงนะครับ แต่ก็ถูกแล้วนะครับ เพราะ story มันก็ไม่ควรยากจนเล่นไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแล้วก็ สำหรับแบบนี้เราจะต้องอัพเวลตัวละครนิดนึงนะครับถ้าใครจะไปเล่นโหมดอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ของซงเจนอูนะครับหรือว่าลง raid อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ Infinity เนี่ยลงง่ายนะครับกับ Story ลงง่ายสองอย่างนี้ง่ายเลยนะครับเราใช้เป็นตัว Legend หรือ Epic ก็ได้นะส่วนตัวละครเดี๋ยวมาแนะนำทีหลังนะครับเอาจริงก็มันเล่นได้ทุกตัวละครเลยนะครับสำหรับตัวละครระดับ Rare Epic Legend แต่ทางให้ดีแนะนำให้ใช้ Epic ที่สุดนะครับมันจะเล่นง่ายที่สุดนะสำหรับคนที่เกลือไม่ได้ Mythic นั่นเองนะครับขออนุญาตวางตัวก่อนเดี๋ยวแพ้นะฮะเนาะ จากที่ลองเล่นมาประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับจริงๆมันเสียเวลา AFK ไปเยอะหน่อยนึงก็เลยรู้สึกว่าไม่นับช่วง AFK ไปแล้วกันจริงๆก็ 10-20 ชั่วโมงอยู่นะครับประมาณ 13 ชั่วโมงเล่นแบบเต็มๆนะครับแล้วก็รวมเวลา AFK ไปด้วยแต่ถ้าไม่รวมก็ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับเราพี่นั่งเล่นไปจุ่มไปสักพักหนึ่งหาวิธีการอัพเวลนะครับใช้ตัวละครไหนดีบ้างนะครับแล้วก็ส่วนตัวสุ่มแล้วเกลือก็เลยนานนะครับ <laughs> จริงๆมันน่าจะแป๊บเดียวที่เราจะได้มารีวิวคลิปนี้เลยแต่ว่าพี่อยากลองซึมซับ gameplay ของAnime Fantasy ให้ได้ก่อนแล้วก็พยายามหา bug ที่ยังไม่มีคน report แต่ก็พอไปดูก็มีคน report แล้วนะครับใน patch หน้าก็น่าจะทำ patch แก้มานะครับตอนนี้เขามี sneak เพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับแบบนี้นะเผื่อใครยังไม่เห็นก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไปให้นะครับจะได้เข้ามาเพื่อที่จะดูนะครับว่า เจ้า sneak ที่ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนใครที่ขี้เกียจเข้าพี่จะขึ้นไปคลิปให้ละกันนะครับน่าจะง่ายกว่าเนาะเราขอข้ามไปดู sneak สักนิดนึง บอกเลยว่าเป็น sneak ที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พี่รู้นะครับก็คือตัวละคร สำหรับอูซุยเนาะในปกเกมเนี่ยจะมีเป็นตัวละครอูซุยด้วยนะครับถ้าเราเห็นกันจริงนะมันจะมีตัวละครอูซุยด้วยนะครับโอเคตอนนี้เราอยู่หน้า sneak กันแล้วนะครับนี่ sneak มีสองอย่างนะครับเป็นเอฟเฟกต์โจมตีเนาะนี่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เขากำหนดจุดว่าให้ตัวไหนตีตัวไหนนะครับเห็นไหมมันเหมือนอูซุยตอนที่สู้กับไอ้เจ้า จำชื่อไม่ได้แล้วที่มันเป็นตัวเคียวพิษนะครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ เห็นไหมน่าจะ Full AOE ด้วยนะครับดูทรงแล้วนี่ประมาณนี้สำหรับ sneak ที่จะอัพเข้ามาส่วน bug report มีคน report bug เยอะมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมี report เรื่อยๆเนาะแต่ก็น่าจะแก้ในภายหน้านะครับในอนาคตน่าจะแก้นะหลายๆ bug บางอันบางคนก็ไม่รู้ว่าแก้ยังไงนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่าทำยังไงถึง bug แต่ว่าพอพี่เล่นไปเล่นมาก็เจอ bug เหมือนกันเยอะด้วยนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นสำหรับแบบคนไทยที่ทีมงานไม่เยอะขนาดนั้นนะครับไม่มีทีม tester แบบหลักๆแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นนะครับแต่ก็เขาทำได้ดีนะครับในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับ มาตรฐาน base เกม Roblox นะครับก็ถือว่าใช้ได้ส่วนใครที่ชอบ gameplay ที่เล่นง่ายๆไม่ค่อยแนะนำสำหรับแบบนี้นะครับเพราะแบบนี้ถือว่าเล่นยากระดับหนึ่งเลยเนื่องจากว่าเกมมันฟาร์มยากนิดนึงนะครับเราต้องใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงต่อ 2,000 เพชรเนาะแต่ถ้าเป็นใน Anime Last Stand ที่น้องๆชอบเนี่ยแค่ 40 นาทีก็ได้แล้วนะครับ 2-3 พันเพชรเนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วน Mythic เนี่ย rate มันการันตีมีนะครับ 400 รอบนะครับ ก็คือสุ่ม 400 ตัวได้ Mythic แน่นอน 1 ตัวนะครับ แต่ก็ถ้าใครไปสุ่มตู้โปะตู้ Mythic คูณ2เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสไม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะเป็นกลิ่น IAF แบบปกตินะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่เราบ่นๆรีวิวกันให้ฟังกันเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ map ที่ เพิ่งเปิดได้ 2 วันวันนี้วันที่ 2 เราอย่าเพิ่งไปอะไรมาก เนื่องจากว่าให้เขาค่อยๆ cooking นะครับก็ค่อยๆให้เขาปรับไปเรื่อยเนาะนี่นะครับเราจะเห็นว่าถึงจะเป็น story ที่เป็น Nightmare นะครับมันก็จะเล่นง่ายถ้าตัวละครเราเวลเยอะนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเรามี Mythic แล้วมันจะเก่งกว่าทุกตัวเลยไม่ว่าจะเวลอะไรนะครับแต่พอมาดูแล้วเนี่ยเราจะต้องอัพเลเวลตัวละครด้วยไม่งั้นตัวมันก็จะไม่เก่งขนาดนั้นนะครับหรือว่าขนาดที่เราต้องการจะเอามาโซโล่นั่นเองโอเคนะครับส่วน mechanic เกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับมี passive ที่เพิ่มอย่างอื่นด้วยนะครับสำหรับ passive เอ้ยไม่ใช่ passive trait นะฮะคนอื่นเขาเรียก trait กันนะ ทรีทีเทเทนะครับ ในด้านของส่วนตัวพี่ชอบเรียกว่า passive ตัวละครเนื่องจากว่าติดมาจาก AFS เนาะโทษทีนะครับ Anime Fighter เจ้า trait เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น mechanic อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า ถือว่าดีนะครับมียิ่งมีเยอะมันยิ่งทำให้เรามีโอกาสได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเห็นไหม part ลุงเนี่ยเล่นได้ทุกอันเลยนะครับ part ลุงพวกนี้ ส่วนตัวแนะนำ part ลุงเนี่ยก็เป็น Celestial ลงมานะครับแล้วก็ Astral ลงมาถึงจะดีนะครับถ้าใครจะรี ID หา mythic เพื่อที่จะมาสุ่มหา part ลุงก็ดีนะครับ สำหรับซีเนียลซีนิตน่าจะซีนิตนะครับซีนิตตัวนี้ก็คือ unique ใน AA นะครับออโรราเป็น passive ที่พี่รู้สึกว่าอยากให้เพิ่มเข้าไปใน AA มากๆ เพราะเจ้าออโรราตัวเนี้ยมันจะเป็น passive ที่บวก damage 200%แล้วก็ทำให้ตัวละครเราวางได้สูงสุดแค่ 2 ตัวนะครับแต่ว่ามันบวก damage 200%เลยนะอาจจะมีบวกตีน่าจะตีช้าลงด้วยนะครับแต่มันวางได้ 2 ตัวแล้วก็บวก damage 200%ก็เวอร์แล้วนั่นเองนะครับก็เลยรู้สึกว่า แบบนี้เขาทำมาให้น่าเล่นมากขึ้นนะครับ Celestial ก็นับ damage จาก base พื้นฐาน 50% เลยนะก็ถือว่าเยอะมากนะครับยิ่งมีตัว buff damage มาก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับอัปเดตหน้าของแบบนี้เนาะว่าเขาจะอัพไปในทางไหนนะครับส่วนเรื่อง bug เขาน่าจะแก้เร็วๆนี้แล้วโค้ดพี่ก็จะทิ้งไว้ได้คอมเมนต์ให้เหมือนเดิมนะครับ top comment นะอยู่ใน top comment เลยโอเคประมาณนี้นะสำหรับ map คนไทยนะครับหัวใจ AA นะครับ map คนไทยหัวใจ AA เนาะโอเค ส่วนนี้นะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับถ้าอ่านตรงไหนผิดไปออกเสียงภาษาอังกฤษผิดไปขออภัยด้วยนะครับหรือว่าอ่านผิดก็ขออภัยจริงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Something spooky I do for you. I'm just trying.